สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูริสานะคะ ซึ่งรับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ พระธรรมนำชีวิตนะคะสำหรับตัวชี้วัดนะคะก็คือตัวชี้วัดที่ 5 นะคะ แสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามไตรสิกขาและหลักโอวาท3ในพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนเองนับถือนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้รู้ว่าการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาและหลักโอวาท3เป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในส่วนของโอวาท3นะคะ เพราะว่าในส่วนของไตรสิกขาคุณครูได้สอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักโอวาท3กันนะคะ โอวาท3โอวาท3หมายถึงอะไรคำว่าโอวาทนะคะ หมายถึงคำแนะนำคำกล่าวสอนหรือคำว่ากล่าวตักเตือนนะคะ โอวาท3หรือโอวาปาติโมกข์นะคะ คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ โอวาท3เป็นพุทธพจน์นะคะ หรือ พระดำรัสหรือคำพูดของพระพุทธเจ้านะคะ ที่ ตรัสแก่พระอรหันต์นะคะ 1,250 องค์ที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือที่เราเรียกกันว่าวันมาฆบูชานั่นเองนะคะ หลักโอวาท3มีอะไรบ้างนะคะจากภาพนะคะก็บอกว่าจงอย่าทำชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ เรามาดูในเรื่องของโอวาท3กันนะคะ โอวาท3ประกอบด้วยกี่ประการแล้วคะก็คือประกอบด้วย3ประการ 1. การไม่ทำความชั่ว 2. การทำแต่ความดี 3. การทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ เรามาดูกันว่ามีหลักธรรมอะไรบ้างที่เราจะศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ การไม่ทำความชั่วหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนะคะก็คืออบายมุข 4 2. การทำแต่ความดีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ บุญกิริยาวัตถุ3อิทธิบาท4กตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา มงคล 38 การทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ ก็คือการบริหารจิตและเจริญปัญญานะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในส่วนของโอวาท 3 ข้อที่ 1 อย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการไม่ทำความชั่วนะคะ หลักธรรมที่เราจะเรียนกันวันนี้นั่นก็คือหลักอบายมุข 4 นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของอบายมุข 4 นะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงเกี่ยวกับอบายมุข 4 มาให้นักเรียนรับชมและรับฟังกันเลยนะคะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตนเองไว้ อบายมุขทั้งสี่นี่ไงฉันยังจำได้ไม่เคยลืมเลือนหนึ่งนั้นนักเลงสุราชอบนำพาให้เราใจเชื่อนสิ่งนี้เป็นเครื่องช่วยเตือนอย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดีอย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดี สองนักเลงพนันช่วยกันเตือนตนเอาไว้ สิ่งนี้เป็นสิ่งเลวร้ายเป็นอันตรายจำไว้ให้ดีเป็นอันตรายจำไว้ให้ดี สามนักเลงผู้หญิง จริงๆเป็นเรื่องความทุกข์อย่าคิดเป็นเรื่องสนุกเป็นเหตุเองทุกข์จำไว้ให้ดีเป็นเหตุเองทุกข์จำไว้ให้ดีสี่คบคนชั่วเป็นมิตรชีวิตจะต้องมองไหมความชั่วจงอยู่ห่างไกลจงจำไว้อย่าได้ลืมเลือนจงจำไว้อย่าได้ลืมเลือน
โอเคค่ะ รอบที่ 1 คุณครูก็ได้ร้องให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะ รอบที่ 2 รอบนี้นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนฝึกร้องตามได้เลยนะคะเรามาร้องพร้อมกันอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตนเองเอาไว้ อบายมุขทั้งสี่นี่ไงฉันยังจำได้ไม่เคยลืมเลือนหนึ่งนั้นนักเลงสุราชอบนำพาให้เราใจเชื่อนสิ่งนี้เป็นเครื่องช่วยเตือนอย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดีอย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดี สองนักเลงพนันช่วยกันเตือนตนเอาไว้ สิ่งนี้เป็นสิ่งเลวร้ายเป็นอันตรายจำไว้ให้ดีเป็นอันตรายจำไว้ให้ดี สามนักเลงผู้หญิง จริงๆเป็นเรื่องความทุกข์อย่าคิดเป็นเรื่องสนุกเป็นเหตุเองทุกข์จำไว้ให้ดีเป็นเหตุเองทุกข์จำไว้ให้ดี สี่คบคนชั่วเป็นมิตรชีวิตจะต้องมองไหมความชั่วจงอยู่ห่างไกลจงจำไว้อย่าได้ลืมเลือนจงจำไว้อย่าได้ลืมเลือน
โอเคค่ะ นักเรียนสามารถไปฝึกร้องได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเพลงอบายมุข 4 นะคะ เรามาดูในส่วนของเนื้อหากันนะคะ โอวาทข้อที่3โอวาท 3 ข้อที่ 1 การไม่ทำความชั่ว อบายมุข 4 คืออะไร อบายมุข 4 ก็คือ ทางไปสู่ความเสื่อมมีทั้งหมดกี่ประการคะ จากบทเพลงก็คือมีทั้งหมด 4 ประการนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือเขาบอกว่าเป็นนักเลงผู้หญิงนะคะ ก็คือประพฤติตนเป็นคนเจ้าชู้ เนี่ยเรามาดูจากภาพเลยนะคะสัมสอนทางเพศนะคะ หลงไหลในกามารมณ์หมกมุ่นกับผู้หญิงไม่เลือกหน้านะคะ อันนี้ข้อที่1นะคะ ข้อที่2เป็นนักเลงสุรานะคะ คือชอบเสพสิ่งของมึนเมาต่างๆ เช่นอะไรบ้างก็คืออย่างเช่นสุรา สิ่งเสพติดเป็นประจำนะคะ ข้อที่3เป็นนักเลงการพนันนะคะ คือชอบเล่นการพนันเป็นประจำ เช่นเล่นหวย เล่นพนันมวย เล่นพนันม้า เล่นพนันบอลเป็นต้นนะคะ ข้อที่4คบคนชั่วเป็นมิตรนะคะ ก็คือคบเพื่อนที่ไม่ดี และมักชักชวนไปในทางที่เสื่อม เช่น ชักชวนให้เสพสิ่งเสพติด ชวนเล่นการพนัน ชวนไปทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น ดูจากภาพแล้วค่อนข้างที่จะหาเรื่องเพื่อนเหมือนกันนะคะ เรามาสรุปเกี่ยวกับอบายมุข 4กันเลยนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนเรื่องเดียว ในของโอวาท3ข้อที่1การไม่ทำความชั่วนั่นก็คือหลักธรรมอบายมุข 4นะคะ อบายมุข 4คืออะไร คือทางไปสู่ความเสื่อมมี4ประการนะคะ นักเรียนจำไม่ดีนะคะ ประการที่1เป็นนักเลงผู้หญิง ความหมายเจ้าชู้มากๆในกามนะคะ ความเสียหายนะคะก็คือเสียทรัพย์เป็นโรคติดต่อนะคะ ประการที่2เป็นนักเลงสุรานะคะ ความหมายก็คือชอบดื่มสุราหรือสารเสพติดนั่นเองนะคะ ความเสียหายก็คือเสียทรัพย์สินร่างกายเป็นยังไงคะ เสื่อมโทรมนั่นเองนะคะ ประการที่3เป็นนักเลงการพนัน ความหมายชอบเล่นการพนันนะคะ ผลเสียที่เกิดขึ้นก็คือเสียทรัพย์สินแล้วก็ยังเป็นหนี้การพนันอีกนะคะ แล้วก็สุดท้ายประการสุดท้ายประการที่4นะคะ คบคนชั่วเป็นมิตรนะคะ ความหมายคบคนไม่ดีเป็นเพื่อน มีความเสียหายอะไรมากก็คือเสียทรัพย์สินเสียเวลาและก็ที่สำคัญเลยก็คือเสียอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณครู หวังว่านักเรียนคงเข้าใจเกี่ยวกับหลักโอวาท3ข้อที่1นั่นก็คือการไม่ทำความชั่วนะคะ ซึ่งหลักธรรมในวันนี้ คุณครูก็ได้เสนอแค่หลักธรรมเดียวนั่นก็คืออะไรคะ อบายมุข4นะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนและนะคะ และก็ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ